2ตัวตรง 18สูตร 16 เมษายน 2565 ดูเลย สวัสดีครับหวยดังวันนี้เลขเด็ดแม่นๆวันนี้มาดูสูตรคำนวณ2ตัวตรง 18 อันดับแรกเรามาดูสูตรที่ใช้คำนวณก่อนครับ สูตรที่ใช้คำนวณครับมีอยู่2สูตรดังนี้ครับ สูตรที่1หลักแสน บวกหลักพันบวกหลักพัน บวกในล่างจากนั้นบวก7คงที่ครับ สูตรที่2ครับ ใช้หลักร้อยบวกหน่วยบน บวก10ล่าง บวก10ล่าง และบวก3คงที่ครับ เดี๋ยวเรานำสูตรนี้ไปคำนวณ และตรวจสอบสูตรพร้อมกันเลยครับ จากทั้งสองสูตรครับตัวเลขที่เรานำมาคำนวณเป็นรางวัลที่1ในงวดที่ผ่านมา 098597 เลขล่าง 57 ครับ ประจำงวดวันที่ 17 กุมภาพันธ์ นำสูตรที่1ครับมาใช้ในการคำนวณ หลักแสนเลข0บวกต่อด้วยหลักพัน2ครั้งเลข8ครับ จากนั้นบวกหน่วยล่างเลข7และบวกค่าคงที่สูตรนะครับ7คงที่ ผลรวมครับเลขที่ได้8บวก8บวก7บวก7เท่ากับ30ได้เลขหลักหน่วยครับตัวเดียว ออกมาคือเลข0จากนั้นครับคำนวณต่อด้วยสูตรที่2ใช้หลักร้อยเลข5บวกหน่วยบนเป็นเลข7ครับ จากนั้นบวก10ล่าง2ครั้งเลข5และบวกค่าคงที่สูตรนะครับ3คงที่ รวมตัวเลขที่ได้ครับ5บวก7บวก5บวก5บวก3เท่ากับ25เช่นเดียวกันครับเราใช้เลขตัวเดียวในหลักหน่วยครับ คำนวณออกมาจะได้5ได้0 5มาดูเลขที่ออกในงวดถัดมาครับ งวดต่อมาครับ2ตัวบน05ล่าง0 7 05ครับ นำสูตรนี้ครับมาคำนวณต่อโดยใช้รางวัลที่1เช่นเดียวกันนะครับในงวดถัดมา รางวัลที่1คือ061905ล่าง07เป็นงวดวันที่1มีนาครับ ใช้สูตรที่1ครับเช่นเดียวกัน หลักแสนเลข0บวกด้วยหลักพัน2ครั้งเลข1บวกหน่วยล่างครับเลข7และค่าคงที่สูตร7คงที่ รวมตัวเลขที่ได้ครับ1บวก1บวก7บวก7เท่ากับ16ครับ ใช้เลขตัวเดียวครับหลักหน่วย ได้6คำนวณต่อด้วยสูตรที่2นะครับ ใช้หลักร้อยเลข9บวกหน่วยบนเลข5ต่อด้วย10ล่างครับ0ทั้ง2ครั้ง และค่าคงที่สูตรที่2 3คงที่ รวมตัวเลขที่ได้ครับ9บวก5บวก3เป็น17เลขที่ได้7ครับ คำนวณออกมาคือ6 7เลขที่ออกครับ งวดต่อมาออก6 7 2ตัวบนล่าง0 3 6 7ครับ ต่อมาครับในงวดที่3เรานำสูตรเดิมครับมาคำนวณ รางวัลที่1 7 3 7 8 6 7ล่าง03นะครับ เช่นเดียวกันครับทั้ง2สูตร สูตรที่1หลักแสน7ครับ บวกหลักพัน2ครั้งคือเลข7 ต่อด้วยหน่วยล่างเลข3จากนั้นบวกค่าคงที่สูตรครับ7คงที่ รวมตัวเลขที่ได้7บวก7บวก7บวก3บวก7เท่ากับ31ได้เลข1นะครับ จากตัวท้ายของผลรวมนะครับ ต่อด้วยสูตรที่2ครับ ใช้หลักร้อยเลข8บวกหน่วยบนเลข7บวก10ล่าง2ครั้งเลข0และบวกค่าคงที่สูตร3คงที่ครับ รวมตัวเลขทั้งหมดที่ได้8บวก7บวก3เท่ากับ18ครับ เช่นเดียวกันเราใช้เลขตัวท้ายหลักหน่วย ตัวเดียวเลขที่ได้คือ8ได้1 8เลขที่ออก1 8ล่าง1 0 1 8ครับ เรานำสูตรนี้ครับมาคำนวณ ต่อโดยใช้รางวัลที่1 9 7 0 6 1 8 ล่าง10ครับ โดยใช้รางวัลที่1งวดวันที่1เมษายน คำนวณทั้งสองสูตร สูตรที่1ครับ หลักแสน คือเลข9บวกหลักพัน2ครั้ง เลข0บวกหน่วยล่าง0เช่นเดียวกัน และค่าคงที่สูตร7ครับ รวมตัวเลขที่ได้นะครับ9บวก7ได้ เท่ากับ16ครับ ได้เลขหลักหน่วยออกมาคือเลข6จากนั้นเราคำนวณต่อในสูตรที่2นะครับ ใช้หลักร้อยเลข6บวกหน่วยบนเลข8บวก10ล่างครับ2ครั้งเลข1และค่าคงที่สูตร3คงที่ รวมตัวเลขที่ได้ครับ6บวก8บวก1บวก1บวก3เท่ากับ19ได้เลขตัวท้าย9ครับ คำนวณได้6 9 สรุปอีกครั้งนะครับจากทั้งสองสูตรคำนวณ ออกมาคือ 6 9 ประจำงวดวันที่ 16 เมษายน 2565 ครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ ติดตามรับชมรับฟัง และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ